4 ของตารางคะแนน โดยแข่งไปแล้ว 8 เกมเก็บชัยชนะได้ 2 เกมเสมอ 2 เกมแพ้ 4 เกมมี 8 คะแนน การลงสนาม 5 เกมหลังสุดของพวกเขาในรายการนี้ สามารถเก็บชัยชนะได้ 2 เกมเสมอ 1 เกม แพ้ 2 เกม ส่วนการลงสนาม 5 เกมหลังสุดของพวกเขาจากทุกรายการนั้นก็สามารถเก็บชัยชนะได้ 3 เกมเสมอ 2 เกม เกมนัดล่าสุดที่ลงสนามนั้นก็เปิดบ้านเสมอกับทีมลิว 1-1 ในการแข่งขันฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศส ในส่วนความพร้อมเรื่องของตัวผู้เล่นในเกมนัดนี้ พวกเขานั้นก็มีตัวหลักที่ติดโทษแบนคือเอลเย่วาอี รวมถึงวูเก้ฟาลินเยส ชิมมี่กาโบที่มีอาการบาดเจ็บ ส่วนตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงสนามในเกมนี้ก็นำโดยเพอร์มิสลาฟ ฟานคอฟสกี้ ฟอริยอง โซโตกา อาเดียน โทมัสสัน เวสลีย์ ซาอิด ในส่วนของผลการแข่งขันที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในเกมนี้ก็คือ เลิอาฟ เสมอล็อง 1-1